วิธีการติดตั้ง metamask นะครับ ใช้ได้ทั้ง Google Chrome Microsoft Edge นะครับ กดดาวน์โหลด Install MetaMask for Chrome มากดเพิ่มใน Chrome แค่นี้เองไม่ยากเลย รอมาโหลดแป๊บหนึ่งยังไงต่อ เสร็จยังเสร็จแล้ว แค่นี้เองโคตรง่ายเลยแล้วไงต่อก็มันก็จะเด้งขึ้นมา กด Start แล้วก็กด Import Wallet ด้วย Seed Key ของเราก็ได้ หรือจะ create ใหม่ก็ได้ แต่ผม create ให้ดูแล้วกันมาปุ๊บตั้งรหัสไป เสร็จ ทีเนี้ยไม่ต้องดูครับว่าผมแค่ทำตัวอย่างให้ดู ทีนี้มันจะไปเช็ค Ethereum Mainnet เวลาเราเล่นเกมเนี่ยส่วนมากเราจะใช้เป็น BSC นะครับ Binance Smart Chain ง่ายๆเลยครับเว็บนี้ครับ bscscan.com แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย add BSC network กด 1 คลิก ไม่ขึ้นนะ ไอ้เปรนไอ้เวงแล้วก็กด approve Switch Network จบ เสร็จ กลายเป็น BSC Network แล้ว ง่ายไหมโคตรง่ายเลย